สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานกล่อง power box ขนาด 18 นิ้วนะคะสำหรับกล่อง power box ขนาด 18 นิ้วเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะมีช่องอุปกรณ์ใช้งานมีหน้าจอแสดงผลแล้วก็มีหูหิ้วให้ถือได้นะคะแล้วก็มีสวิตช์ มี ที่ชาร์จแบตนะคะแล้วก็มีปลั๊กไฟแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูการทำงาน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้งานกับกล่อง 18 นิ้วกันนะคะว่าเราจะใช้งานยังไงอย่างแรกนะคะ ก่อนที่จะใช้งานเนี่ยเราจะมีสวิตช์ main อยู่ด้านนี้นะคะเป็นสวิตช์สีแดงซึ่งก่อนใช้งานจะต้องทำการเปิดทุกครั้งถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะหมุนขึ้นนะคะแล้วก็หน้าจอก็จะแสดงผลว่า มีเปอร์เซ็นต์แบตอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีสวิตช์สำหรับ ใช้ไฟ AC ก็คือไฟบ้านนะคะแล้วก็ USB ก็คือฝั่งนี้นะคะแล้วก็เปิดสวิตช์เพื่อใช้งานในส่วนของ USB เนี่ยนะคะเราก็จะมีมาให้ทั้งหมด3ชุดนะคะก็จะมี USB ที่เป็น USB ธรรมดาแล้วก็แบบ 3.0 ที่เป็นแบบชาร์จเร็วนะคะอุปกรณ์ที่จะสามารถใช้งานกับช่องนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นหัว USB ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟตกแต่ง นะคะไฟตกแต่งแบบนี้หรือว่าชาร์จมือถือก็สามารถใช้ได้นะคะสามารถใช้งานได้ รวมไปถึงพัดลมที่มีหัว USB แบบนี้นะคะพัดลมขนาดเล็กแบบนี้สามารถใช้งานกับช่อง USB ได้ทั้งหมดเลยนะคะต่อไปนะคะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ power outlet 12 โวลต์ค่ะตรงนี้ใช้งานกับอุปกรณ์ที่มีขนาด 12 โวลต์ได้ทั้งหมดเลยอย่างเช่นปั๊มลมนะคะ ใครมีที่นอนเป่าลมนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะแบบนี้ เปิดสวิตช์ หรือ พัดลมขนาด 12 โวลต์นะคะอย่างเช่นพัดลมตัวนี้เนี่ยเป็นพัดลมขนาด 12 โวลต์เราก็สามารถใช้งานกับช่องนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หลอดไฟนะคะหลอดไฟเนี่ยจะใช้กับช่องที่เป็น DC Jack นะคะแบบนี้เราก็จะมีมาให้ทั้งหมด4ช่องนะคะสามารถเสียบเพื่อส่องสว่างได้เลยหรือว่าจะเป็นหลอดไฟแบบนี้ก็ได้นะคะที่ใช้ส่องสว่างในเต็นท์นะคะก็สามารถใช้งานได้กับช่อง DC Jack ค่ะ
พูด
สำหรับหลอดไฟอันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นหลอดไฟ 12 โวลต์นะคะอันนี้ก็คือจะไม่อันตรายนะคะ ต่อไป จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้กับ 220 โวลต์นะคะ ซึ่ง เราเปิดสวิตช์ไว้แล้วเราก็สามารถใช้งานปลั๊กตรงนี้ได้เลย ซึ่งปลั๊กของ การใช้งานอุปกรณ์ ไฟบ้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านข้างของกล่องนะคะ ใกล้ๆกับสวิตช์ของเมน เราก็จะทำการเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยนะคะ สามารถเสียบใช้งานได้เลยนะคะ อย่างเช่นพัดลมอันนี้เนี่ยจะมีขนาด 50 วัตต์นะคะ 50 วัตต์ก็สามารถใช้งานกับกล่องขนาด 18 นิ้วได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูด้านในนะคะ ของกล่อง ด้านในของกล่องเนี่ย ก็จะ ประกอบไปด้วยแบตแล้วก็มี อินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในการแปลงไฟนะคะ แปลงไฟจาก 12 โวลต์ไปเป็น 220 โวลต์ ถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยนะคะ ข้างในก็จะมีสายชาร์จ ที่ชาร์จแบตเข้าไปให้ด้วยนะคะ